สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาสอนท่านผู้ชมลบเพจ Facebook ที่เราได้สร้างขึ้นมาทำได้ง่ายๆ มาดูกันค่ะ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันนี้ก็จะมาสอนทุกคนลบเพจ Facebook ของเราที่เราเนี่ยได้ทำการสร้างขึ้นมาจากโทรศัพท์มือถือ แล้วเราก็จะลบในโทรศัพท์มือถืออย่างเช่นเคยนะคะ ซึ่งวิธีการลบทุกคนสามารถทำตามน้ำได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปที่ Facebook ของเรากันก่อน Facebook ที่เราจะเข้านะคะ ต้องเป็น Facebook ที่เราได้นำไปสร้างเพจนะ ถ้าเฟซนี้ไม่ได้ไปสร้างเพจแล้วคุณจะไปลบเพจมันก็จะไม่มีเพจให้คุณลบนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นต้องเอา Facebook ที่เราเนี่ยได้เข้าไปสร้างเพจนั้นค่ะ แล้วทีนี้พอเราเข้ามาที่ Facebook แล้วให้เรากดไปที่ขีด3ขีดมุมบนขวามือได้เลย เมื่อสักครู่กดผิดนะคะทุกคน ขีด3ขีดตามลูกศรเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเนี่ยไปที่คำว่าเพจของคุณ เพจของคุณกดแตะเข้าไป จากนั้นนะคะมันก็จะมีเพจมากมายเลยที่เราเนี่ยได้สร้างไว้หรือว่าเราได้เป็นผู้ดูแลนะคะ จากนั้นให้ทุกคนเนี่ยเลือกเพจที่เราต้องการจะลบออกน้ำก็จะเลือกเพจเด็กน้ำขุ่น กดแตะเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะพอเรากดแตะเข้ามาเราก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้มีอะไรมากมายเยอะแยะไปหมดที่จะให้เราเนี่ยเลือกกดไป แต่ว่าในวิธีการที่เราจะลบเพจนะคะ ให้เรามาที่ตัวนี้อย่างเดียวเลย เป็นรูปฟันเฟืองนะคะ กดแตะเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้ทุกคนเนี่ยกดไปที่คำว่าทั่วไป กดไปที่คำว่าทั่วไป ปั๊บ โอเค เขาก็จะมีหัวข้อมากมายเลย ก็จะมี Messenger มีอนุญาตแชร์โพสต์ มีลบเพจ แล้วก็รวมเพจนะคะ ในกรณีที่เราจะลบเพจเนี่ย ให้เรามาที่หัวข้อนี้อย่างเดียวนะคะ หัวข้อคำว่าลบเพจ เขาก็จะถามว่า เขาก็จะอธิบายว่าเมื่อคุณคลิกลบเพจจะถูกเลิกเผยแพร่ในทันที คุณจะมีเวลา 14 วันในการกู้คืนเพจ เพราะฉะนั้นนะคะ 14 วันคืออะไร 14 วันก็คือนับจากวันที่เราได้ทำการกดลบเพจ เด็กน้ำขุ่นคนสร้างงานไปแล้วเนี่ย หากเราเปลี่ยนใจอยากจะยังไม่อยากลบ เราก็ต้องเข้ามาให้ทันก่อนวันที่ 14 วันนะคะ ก่อน 14 วัน ถ้าเลย 14 วันแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถกู้คืนเพจ Facebook ของเราได้ค่ะ แล้วทีนี้ถ้าทุกคนมั่นใจแล้วว่าทุกคนต้องการจะลบ ให้ทุกคนแตะไปที่คำว่าลบ จากนั้นก็จะมีคำว่าลบเพจค่ะ จะมีคำว่าลบเพจ ก็ให้ทุกคนกดลบเพจไปได้เลย และนี่นะคะก็เป็นวิธีการลบเพจ Facebook ของเราง่ายๆ ลองไปทำกันดูค่ะ